มาครับลูกค้านะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านสนุกคานะครับอยู่กับผมนะครับชายพีนะครับทรงโจรแต่โดนใจนะผมนี่นะครับกลับพบกันอีกแล้วนะครับผมลูกค้านะครับวันนี้มาพร้อมกับรถเข้าใหม่1คันเลยนะครับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว Entry นะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมลูกค้านะครับหลังจากที่ลงคลิปนะครับผมรถ4ประตูไปค่อนข้างเยอะนะครับมีหลายคนถามหานะครับมีตัว Smart Cab ไหมนะครับผมนะมีตัวเตี้ย cab ไหมนะครับวันนี้จัดให้เลยนะครับ1คันแล้วเป็นตัวโฉมปัจจุบันด้วยนะครับเป็นตัว 2.4 ตัว Entry ตัวเริ่มต้นนะครับคันนี้โฉมปี 2022 นะครับผมลูกค้านะครับคันนี้ 2022 นะครับเลขไมล์นะครับบอกเลยว่าน้อยมากๆนะครับตัวรถนี่สภาพป้ายแดงเลยนะครับไมล์หลักหมื่นโลเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันในรถนะครับผมนะครับคันนี้ปี 22 นะครับโฉมปัจจุบันราคานะครับแจ้งตรงนี้เลยนะครับ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมลูกค้านะครับค่างวดผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับสำหรับฟรีดาวน์นะครับผมลูกค้าจัดได้เลยนะครับรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับส่วนตัวรถนะครับผมจะสวยเกรด A นะครับสภาพป้ายแดงแบบขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับผมมานะครับด้านหน้าตัวรถดูครับผมโฉมปัจจุบันนะครับตัวนี้สวยมากนะครับผมหน้ากระจังโครเมียมนะครับเงาเงาฉ่ำๆร่องรอยไม่มีนะครับด้านในเป็นสีดำ piano black โลโก้นะครับสวยเดิมหมดนะครับสภาพดีมากนะครับไม่มีชนแปะไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมลูกค้าตรวจเช็คประวัติได้ทั้งหมดนะครับไฟหน้าดูครับนี่นะครับไฟสวยมากนะครับโคมไฟใหม่ๆใสๆนะครับไม่มีหมองไม่มีขุ่นไม่มีรอยนะครับผมนะครับสวยมากนะครับไฟตัดหมอกนะครับยังไม่มีให้นะตัวนี้มีเบ้ารองให้นะครับผมลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้เลยนะครับเหลี่ยมสันกันชนนะครับผมสวยคมนะครับสีที่ฝากระโปรงหน้าดูครับเงาฉ่ำสวยมากนะครับจริงๆนะครับเหลี่ยมสันชัดคมสวยนะครับร่องรอยไม่มีนะครับลูกค้าได้ไปพี่ๆได้ไปนะครับไม่ต้องไปเก็บสีขัดสีใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วสีนี้อย่างที่บอกนะครับดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับผมนะครับรอยต่อตัวชนนะครับไม่ดุ้งไม่อ้านะแนบสนิทหมดนะครับนี่ครับดูล้อแม็กกันหน่อยครับนะครับแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับตัวนี้นะครับแม็กขอบ17นะครับผมนะครับจับคู่กับยางปี 2022 นะครับยาง Bridgestone นะครับยางใหม่เลยนะครับผมนะครับซีรีส์ยางขออภัยครับผม คันนี้แม็กขอบ15นะครับขออภัยครับไปติดรถ4ประตูนะครับแม็กขอบ15ยางปี 22นะครับยาง Bridgestone นะครับผมดอกยางเหลือๆนะครับใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับยางสวยยางใหม่ล้อแม็กสวยสภาพดีนะครับนี่นะครับสำคัญเลยนะครับกระโดดซุ้มล้อโครงสร้างตัวรถดูครับใหม่กริปนะครับผมลูกค้า clean เดิมๆนะครับผมแท้โรงงานเลยนะครับตัวนี้ไม่ตัดไม่เคาะทำสีนะครับช่วงลงช่วงล่างคัสซีตัวรถนะครับคราบโคลนคราบฝุ่นสกปรกนะครับผมยังไม่มีเกาะเลยนะครับลูกค้ารถผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆจริงๆนะครับผมนะครับยางกันโคลนพลาสติกซุ้มล้อมาเต็มซุ้มหมดครับนะครับเอาเป็นว่าช่วงล่างล้อนะครับผมนะซุ้มล้อเดิมสวยนะครับสภาพดีนะครับกระจกมองข้างนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นสีเทาเป็นสีดำนะครับผมลูกค้าเป็นเนื้อพลาสติกดำไข่ปลานะครับเดิมโรงงานเลยนะครับไฟเลี้ยว LED นะครับผม นะครับมีให้ครบหมดคิ้วกันสาดนะครับตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีบรอนซ์นะครับผม นะครับสภาพสวยนะครับไม่มีรอยแตกนะครับแน่นๆเลยนะครับแถมไปแบบนี้ให้ครบๆนะครับมือจับประตูนะครับสีดำนะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะจะได้มือจับประตูสีดำนะครับแล้วดูนะครับคิ้วขอบยางรีดน้ำกระจกดูครับ ใหม่มากนะครับผมบอกเลยว่าสภาพป้ายแดงนะครับไม่มีรอยด่างนะครับผมดูนะครับชัดๆสวยจริงนะครับแล้วก็ติดฟิล์มให้เราเรียบร้อยรอบคันนะครับคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ ภายนอกว่าสวยว่าใหม่แล้วเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับคันนี้ดู นะครับภายในคุมโทนสีดำนะครับได้เป็นเบาะผ้าสเปคเดิมโรงงานนะครับเบาะสวยมากนะครับสภาพใหม่นะครับภายในนี่บอกเลยว่าสภาพป้ายแดงจริงๆนะครับ เดินด้ายตะเข็บสีขาวนะครับไม่มีรอยยุบรอยขาดรอยแตกแม้แต่นิดเดียวนะครับแล้วเบาะไม่ช้ำไม่สกปรกดูครับเบาะผู้โดยสารนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับลูกค้าใครจะไปออกป้ายแดงแวะมาดูคันนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับพวงมาลัยนะครับผมนี่ นะครับพวงมาลัยนะครับสภาพใหม่นะครับเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดาไม่มีฟังก์ชันใดๆนะครับแต่ให้ดูสภาพนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับหนังไม่ลอกนะครับผ่านการใช้งานมาน้อยเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันชัดๆนะครับ นี่เครื่องยนต์นิ่งกริบนะครับผมกลิ่นใหม่ยังอยู่นะครับ เลขไมล์ดูครับ 180,000นะครับขอไปครับ 18,428 กิโลนะครับไมล์ 18,000 นะครับผมคันนี้นะครับ หน้าตาหน้าปัดเดินไมล์สวยนะครับกระจกใสๆนะครับร่องรอยไม่มีนะครับในส่วนตัวจอนะครับผมตัวนี้จอทัชสกรีนนะครับ นี่ครับจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้ Android Auto ได้ Apple CarPlay ได้นะครับนี่ครับจอสวยจอใหญ่เลยนะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับจอแท้โรงงานนะครับผมนะครับแอร์นะครับอนาล็อกนะครับแอร์เย็นนะครับผมรถใหม่นะครับตัวนี้นะครับหัวเกียร์นะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ6 speed นะครับผมลูกค้า นะครับ ตัวเตี้ยเกียร์ manual นะครับผมนะครับเป็นตัว Smart Cab นะครับแผงกงแผงเกียร์นะครับดูนะครับหนังหุ้มเกียร์นะครับดูใหม่กริบนะครับผมคอนโซลกลางนะครับ ร่องรอยไม่มีนะครับบอกเลยว่าสภาพป้ายแดงจริงๆนะครับผมนะครับคอนโซลหน้าดูครับ นะครับรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างนะครับไม่มีเลยนะครับสภาพใหม่กริบนะครับผม นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับ Revo คันนี้นะครับผมนี่เอกสารนะครับให้ดูชัดๆนะครับ 2.4 ตัว Entry นะครับราคา 399,000 ปี 2022 นะครับเลขไมล์ 18,000 นะครับผมเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับผมคันนี้ฝ้าเพดานรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับระบบไฟติดครบนะครับอาจจะมีรอยเจิมตรงนี้นะครับตรงนี้นิดเดียวนะครับนี่ครับแต่ว่าเป็นแป้งนะครับผมตัวนี้สามารถใช้น้ำยาฟอกออกได้นะครับถุงพลาสติกยังไม่แกะออกนะครับฝั่งผู้โดยสารนะครับมีกระจกแต่งหน้าให้1บานนะครับ นี่นะครับแต่ฝั่งคนขับ เป็นที่เหน็บบัตรนะครับผมนะครับสวยมากนะครับ clean สะอาดสะอาดนะครับผมคันนี้นะครับคุ้มค่านะครับเกินราคาแน่นอนนะครับผมลูกค้านะครับแผงประตูนะครับสวยใหม่หมดนะครับตรงนี้นะครับ สภาพตัวรถนี่อย่างกับรถ test drive รถ test drive ของโชว์รูมเลยนะครับตัวนี้เป็น open cab นะครับภายในห้อง cab จะมีเบาะโซฟาให้นะครับ นี่ครับนุ่มๆนะครับโดยสารได้นะครับผมตัวนี้นะครับแล้วสภาพใหม่ clean ทั้งหมดนะครับไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับยางปูพงปูพื้นมีให้ครบนะครับ ผมด้านล่างดูครับสภาพใหม่กริบนะครับนี่มีฝุ่นนิดนึงนะครับผมนะเป็นใบไม้นะครับดูครับไม่สกปรกแม้แต่นิดเดียวนะครับผมนะฟูๆนะครับผมตัวนี้ใหม่ๆนะครับ นี่ครับพลาสติกบันไดนะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับดูโครงสร้างกันหน่อยครับนะครับตัวนี้เดิมโรงงานทั้งหมดนะลูกค้า นะครับไล่มานะครับเสาหลังเก๋งหัวน็อตนะครับบานพงบานพับแท้เดิมหมดครับ นะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ดูครับ นะครับบอกเลยว่าคุ้มนะครับราคานี้คุ้มแน่นอนนะครับดีกว่าไปออกป้ายแดงแน่นอนนะครับนี่ครับแผงประตูนะครับสวยเดิมใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ครับแล้วคันนี้รถเข้าเงื่อนไขนะครับเป็นรถสวยไมล์น้อยนะครับได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษนะ คือ1รถเข้าเงื่อนไขแล้วอยู่ที่ลูกค้าแล้วครับผมนะว่าเครดิตเข้าเงื่อนไขหรือเปล่านะครับถ้าเข้าเงื่อนไขทั้ง2ข้อนะครับลูกค้าจัดเครดิตดี เครดิตดีประวัติดีนะครับผมนะฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับผมนะครับนี่ครับดูตัวเนื้อสีผิวพรรณนะครับเดิมทั้งหมดทุกชิ้นทุกส่วนนะครับผมลูกค้าไม่เคยมีปานเคาะตัดทำสีประวัติเสียไม่มีนะครับเช็คประวัติได้หมดเลยนะครับจะเช็คประวัติยังไงล่ะนี่ครับผมลูกค้านะครับเลขตัวถังอยู่นี่นะครับเลขคัสซีนะครับกด stop ได้นะครับผมนะแคปหน้าจอได้นะครับเอาไปเช็คประวัตินะครับศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านได้เลยนะครับไหนๆก็ดูแล้วนี่ดูครับคัสซีแท้เดิมหมดนะครับกระโดดซุ้มล้อนะครับเดิมโรงงานหมดครับผิวหยาบๆแบบนี้นะครับไปเจอที่ไหนผิวเรียบๆเนียนๆสีสวยๆนะครับลูกค้าถอยหลังกลับได้เลยนะครับของแท้ของเดิมต้องแบบนี้นะครับนี่นะครับดูยางกันโคลนพลาสติกซุ้มล้อนะครับสวยเดิมใหม่หมดครับนะครับหมุดยงหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับล้อแม็กใหม่หัวน็อตเงานะครับดูครับ นะครับฝาครอบดุมลงดุมล้อสวยเดิมหมดครับนะครับระบบเบรกเป็นหน้าดิสหลังดำนะครับแม็กสวยยางใหม่ครับผมสภาพดีนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับสติ๊กเกอร์ Z Edition นะครับผมลูกค้านะครับฟองอากาศไม่มีแน่นอนนะครับตัวนี้ของแท้ของเดิมนะครับ เลนไฟท้ายหลังขวาดูครับ นี่ใหม่กริปนะครับผมนะครับไม่มีรอยครูดรอยแตกแรงงานแน่นอนนะครับกันชนหลังโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะครับด้านล่างใต้ท้องดูครับ ดูสภาพความใหม่นะครับดูท่อเสียครับ เนี่ยครับใหม่มากนะครับยางนิ้วตรงนิ้วท่อดูขายึดนะครับ สวยจริงนะครับผมนะใหม่เดิมทั้งหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าไมล์ 18,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมคันนี้นะครับกันชนท้ายรอยบุบรอยดุ้งไม่มีนะครับนี่ครับดูตัวฝาท้ายนะครับสวยเดิมทั้งหมดนะครับ โลโก้อยู่ครบนะครับร่องรอยไม่มีนะครับให้ดูแม็กไลเนอร์กันหน่อย นี่เป็นไงนะครับ ใหม่มากๆนะครับบอกเลยว่าใหม่จริงๆนะครับอย่างกับของใหม่แกะออกแกะกล่องเลยนะครับ ดูครับนี่ครับความใหม่ดูจากตรงไหนได้อีกครับผมนี่นะครับ ตัวหัวยึดนะครับ ผมดูครับ ถ้าไม่ใหม่จริงไม่เงาฉ่ำแบบนี้นะครับ ลูกค้านะครับ สวยเดิมมากนะครับ รอยตัดรอยเจาะนะครับ ผมไม่มีเลยนะครับ ตัวแม็กไลเนอร์นะครับเดี๋ยวยกดูใต้ท้องกันหน่อยครับ นี่ครับพื้นกระบะดูครับรอยผุรอยสนิมไม่มีนะครับ มันจะไม่มีได้ไงครับผมลูกค้ารถปี 22 นะครับไมล์ 18,000 โลเท่านั้นเองนะครับ โครงสร้างแผงกระบะหัวน็อตนะครับ เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นี่ครับรอยต่อการทำสีไม่มีนะครับ จุดเม็ดอาร์คหัวน็อตนะครับ เดิมทั้งหมดนะครับ clean มากนะครับ สวยมากนะครับคันนี้นะครับ มาดูตัวรถจริงก่อนได้เลยนะครับ มาดูด้วยตาตัวเองได้นะครับ ผมลูกค้านะครับ ดู นะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับ รับชมคลิปนี้จบนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ ตัดสินใจจองได้เลยนะครับ เราพาดูกันทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่ครับเผื่ออยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถนะครับ ดูคลิปนี้จบจองได้เลยนะครับนี่นะครับ ในส่วนตัวด้านฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับนี่ครับแผงกระบะไล่ไปนะครับ ประตูแคบประตูหน้านะครับบังโคลนนะครับ แผงกระบะดูครับรอยบุบรอยได้ยิ้มไม่มีนะครับ สีเสมอสวยเหมือนกันหมดนะครับล้อแม็กรอยเบียดรอยครูดไม่มีนะครับ สวยเดิมทั้ง4ล้อนะครับ ตัวนี้นะครับกระโหลกซุ้มล้ออย่างที่เห็นนะครับ ผมเดิมทั้งหมดนะครับตัว นะครับ ดูกันชัดๆได้เลยนะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ผมนะทั้ง4ชิ้นนะครับ สวยเดิมใหม่ทั้งหมดนะครับ สภาพดีนะครับ นี่เป็นไงแผงประตู นะครับ ใหม่กริปนะครับคอนโซลหน้าฝั่งนี้นะครับ ด้านบนจะเป็น cool box นะครับ ผมลูกค้า นะครับ นี่นะครับใหม่ๆนะครับ เอกสารครบนะครับ ผมนะครับ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ผมคันนี้นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ นี่นะครับ ประตูแคปฝั่งด้านซ้ายนะครับ ผมนี่ นะครับแผ่นเพจนะครับ ผมแสดงเลขตัวถังอีกหนึ่งจุดนะครับ ดูชัดๆนะครับ พาดูทุกซอกทุกมุมนะครับ หัวน็อตด้านบนด้านล่างนะครับ ผมบานพงบานพับแท้เดิมหมดนะครับ รับประกัน 1,000,000%นะครับ ผม นี่ครับรถแท้ดูไม่ยากนะครับ ผมดูง่ายนะครับ นี่ครับรถสภาพเดิมเกรด A แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าอยากได้รถที่มีคุณภาพนะครับ อยากใช้งานแบบว่าสบายใจนะครับ ผมลูกค้ามาที่สนุกคานะครับ ได้รถสวยสภาพเกรด A แบบนี้ไปใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับรถสวยสภาพป้ายแดงแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ผมราคาดีมากๆนะครับ 399,000 เท่านั้นนะครับ เลขไมล์ 18,000 โลเท่านั้นเองนะครับ จะรออะไรครับผมลูกค้าจัดจองกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ มาครับ นี่มาดูสภาพห้องเครื่องนะครับ รถปี 2022 นะครับ ไมล์ 18,000 ดูครับ ไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับ ผมลูกค้า นะครับ เครื่องยนต์ GD นะครับ ผมตัวนี้ 2.4 ลิตรนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมเทอร์โบเดิมหมดครับนะครับ ห้องเครื่องดูครับ สภาพป้ายแดงไหมครับ นะครับ ดูนะครับนี่ นะครับ สวยมากๆนะครับ ผมสภาพดีจริงๆนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ผมลูกค้าห้องเครื่องเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่ถอดไม่แกะไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมนะครับ ชุดกระโปรงกระปุก ABS นะครับ ผมสวยใหม่นะครับ เงาฉ่ำทั้งหมดนะครับ นี่ครับหม้อกรองอากาศนะครับ ดูลูกใหม่ๆนะครับ ผมนะกระดงกระโหลกซุ้มล้อสีเดิมหมดครับ นะครับ หัวน็อตดูครับไม่เคยโดนถอดโดนแกะนะครับผมตัวนี้นะครับชุดคานหม้อน้ำเดิมนะครับผมหัวน็อตดูครับรอยมาร์กรอยเต็มสีโรงงานนะครับผมอยู่ชัดแจ๋วหมดนะครับ คลีนนะครับผมสวยมากนะครับ นี่ครับกระปุกดูครับ ใสๆนะครับ ดูครับความใหม่นะครับของเขานะครับนี่กระปุกน้ำยาฉีดกระจกนะครับดูครับขาวๆจั๊วๆแบบนี้เลยนะครับชุดสายทรงสายไฟนะครับรอยหนูแทะหนูกัดไม่มีนะครับ นี่ครับอีกสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับตรงนี้เลยนะครับผมลูกค้าแผ่นเพจตรงนี้นะ อ้าวขออภัยครับผมแผ่นเพจอยู่นู่นนะครับผมโอ้ยนะครับขออภัยจริงๆครับผมนะครับน็อตบานพับฝากระโปรงหน้านี่ครับ นะครับไม่ถอดไม่แกะนะครับทั้งด้านนอกด้านในนะครับแผงจิ้งหรีดรอยหนูแทะหนูกัดไม่มีฝากระโปรงหน้าแท้เดิมทั้งหมดนะครับ นี่ครับดูฉนวนกันความร้อนดูครับ ฝุ่นยังแทบจะไม่มีเกาะเลยนะครับผมนะครับสภาพใหม่ๆนะครับผม นะครับ แจ่มนะครับผมฝากระโปรงหน้าของแท้นะครับประทับตาโตโยต้าตรงนี้เลยนะครับ จริงๆไม่ต้องดูก็ได้นะครับผมนะครับแต่ให้ดูให้ครบนะครับเพื่อความมั่นใจสบายใจนะครับ เอาเป็นว่าลูกค้านะครับผมสนใจถูกใจนะครับผมนะลูกค้าจองกันได้เลยนะครับโทรมานะครับเบอร์โทรนะครับผมนะทีมงานแอดมินขึ้นแปะไว้ให้ตรงหน้าคลิปอยู่แล้วนะครับผมนะตลอดทั้งคลิปนะครับโทรได้เลย add ไลน์ได้เลยนะครับสนใจคันนี้นะครับผมนะรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของนะครับรถสวยสภาพป้ายแดงแบบนี้นะครับเชื่อว่ามาไวไปไวแน่นอนนะครับผมลูกค้าหลังจากคลิปนี้ลงไปนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับผมนะอยากออกรถนะครับไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรนะครับผมลูกค้าโอนจองมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะส่งไฟแนนซ์นะครับไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมนะครับเอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมนะลูกค้านะครับเราจัดแจงให้ทั้งหมดนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าถูกใจชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานสนุกคาด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ